ไปชมคลิปบรรยากาศการกินข้าวการรับประทานอาหารของนักเตะทีมชาติไทยนะครับ พร้อมกับมาดามแป้งอำเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดเล่นๆนะครับ ด้วยเสียงที่น่ารักของเจ้าตัวนะครับ แถมกัปตันเจชนาธิป สรงกระสินธุ์เรายังมีอำมาดามอีก
สวัสดีค่ะพี่ปก
ว่าโต๊ะกินข้าวในนี้จะมีนักเตะ
ทานอะไรคะเนี่ย
เย็นตาโฟครับผมแล้วก็ข้าวผัดต้มแซ่บ
ท่าเรือสามคนนะครับ
น่ากินมากๆเลยนะคะ
รอติดตามกันชมว่า
ทานได้นะคะยังไม่ใช่วันแข่งนะคะ
จะมีนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ปิดดีลกับการท่าเรือกี่คนครับ
พี่ปกถูกใจนะคะ
ใจครับผม
พี่มุ้ยนี่เมื่อกี้ลงมาช้านะคะ เกือบจะได้มาพร้อมกันหาเพื่อน
ลงพอไม่ปกเลยเมื่อกี้
ค่ะ
โอ้โห
แล้วรีบกลับมาค่ะ สามพันคนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ชนาธิปใครรู้จักไหมคะ ก็แค่คนธรรมดา
คนธรรมดาเดินดี
เขาเป็นคนโสดครับเขาไม่ใช่คนธรรมดา
เอ้าไม่ใช่คนโสดเหรอก็คนนี้นะคะคุณโสดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเขาเป็นคนโสด โสดไม่สนิทครับ
ผมพูดตรง เออ นั่นอุ้ม
ติดกับปอย
น้องรักฉันนั่นนะคะ นะลูก
พี่ตองเขา มีความสุขครับ ว่าจะได้ไปท่าเรือ
เป็นโตเป็นโตลูกฉัน
อื่นนะคะ อันนี้โต๊ะพี่ใหญ่ค่ะโต๊ะพี่ใหญ่
พี่คิดว่าโดนของเมื่อวาน
โต๊ะนี้ทอล์กกันทั้งวันค่ะ
วันนี้พี่วิโทรมานะพูดถึงเธอด้วยนะ
เอาอีกแล้ว
ผมว่าต้องปิดดิวก่อนไปแล้ว
อ่า
ก่อนกลับแล้ว
แพ้กล้องอะครับแพ้
นี่ปีใหม่เนี่ยนะต้อง ชนะให้เป็นของขวัญของคนไทยให้ได้
ครับผมต้องแชมป์ครับแชมป์เท่านั้นเพราะว่าอัดฉีดสี่สิบหกล้าน
ก็โต๊ะนี้ท่าเรือ
แต่ว่าขาดอีกสี่ล้านจะครบห้าสิบล้านครับ
โต๊ะนี้ท่าเรือสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณไทยนะคะไปไปหานั่นน่ะ
ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับขาดอีกสี่ล้านจะครบห้าสิบล้าน
เออขอบคุณสปอนเซอร์มากๆเลยนะคะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนนะคะเพลงนี้สปอนเซอร์ต้องมานะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่
ขอบคุณครับ
ขาดอีกกี่
ใจดีนะครับขาดอีกไม่กี่ล้านเองครับสี่ล้านเองครับจะได้แบบตัวเลขกลมๆแล้วก็ตัวนี้มี
คนนี้เป็นใครอ่ะ
เจเจบอกอะไรนะเจไม่ได้เล่นเพื่อเงิน
ผมไม่เล่นเพื่อเงินนะผมเล่นเพื่อแชมป์แน่นอน
เจมไม่ได้เพื่อเงินเพื่อใจ คำนั้นเลยคำไหนคำนั้น
คำนั้น พี่แป้งจะให้เงินผมผมไม่รับ
หยุด
ทำไมมากพอ
นะ
ผมจะไปรับที่ท่าเรือ ในตัวนี้ไปท่าเรือสามคนนะครับดาวเอง
แล้วเปิดประเด็นแล้วเดี๋ยวทุกคนก็ไม่
เปิดประเด็นเลย
โอเคค่ะ
ไปเยี่ยมเอ็กลองรางวัลไม่ได้น้ำพริกปลาร้าอีกแล้วไม่มีแล้ว ครับ จะจับไปแล้ว อาถามว่าจะจับอีกเลยครับเอาของเก่ามาวนจับได้ไหมเจ
คุณแป้งแซวน้องอาร์มนะคะเพราะว่าตอนที่มาวันแรกเนี่ยจับฉลากได้น้ำพริกปลาร้าไปนะคะ คนอื่นได้คอนตองได้นาฬิกาแอร์เมสน้องอาร์มได้อะไรนะคะ
ดูตั้งแต่เริ่ม ปลาร้าครับ
ปลาร้า
อาน่ารักอ่ะอาเร็วเดี๋ยวพี่ต้นเขาก็แลกกระเป๋า
ทุกคนกำลังเลียนแบบเสียงน้องอาร์มนะคะเพราะว่าเสียงน้องอาร์มเป็นเอกลักษณ์มาก
ปลาร้าอยู่ไหน แล้วพี่เอามาแลกเอาเปล่าพี่ไหม
อ่าพี่เจบูลลี่อาร์มอ่ะไม่น่ารักเลย ลูกฉันน่ารัก
คุณแป้ง เลียนแบบเสียงน้องอาร์ม
น้องอาร์มน่ารักมากศุภชัยใจเด็ดนะคะน่ารักมากๆอาร์มครับ
ให้ลูกเพจฟังหน่อยค่ะ
คนดูเป็นล้านเลยอ่ะ
เคยดูไปร้านยังฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ก็เยอะอยู่นะเมื่อวานก็ห้าแสนกว่าเนาะ
อยากเห็นอดิศักดิ์อยากเห็นอดิศักดิ์ต้องเห็นเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นแบบข้างสนามแบบตัวเป็นๆ
วันที่หนึ่งนี่ถ้าได้ลงเลยไม่ยิงนี่มีเคืองเลยนะ
ตายเลยเว้ย
ท่าเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเตรียมเตรียมไม่เตรียมท่าอยู่เนี้ยอยู่ได้ไงนะไอ้ท่าไหนของเธอ
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมน
เอ อที่จะจำท่าท่านี้ไม่ได้เกิดนานแล้วนะ
ต้นป๊อปต้นเก่ง
ครับทำที่ท่าเรือบ่อยครับปีที่แล้ว
ห่างไกลฉันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ท่านั้นไม่มาเลยนะ
มันซ่าจริงนะ
เมื่อวานสอนให้โดมยิงไงอ่ะเขาถึงยิงได้ดู